สวัสดีตอนเช้าครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2020 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ 1,737.36 หลังจากนั้นราคามีการพักฐานและมีการปรับตัวลงทดสอบระดับต่ำสุดของวันบริเวณ 1,719 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่ระหว่างวันราคามีการดีดตัวขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าบริเวณ 1,744 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ราคาทองคำลดในส่วนของช่วงบวกลงมาปิดตลาดบริเวณ 1,727.50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อ่อนตัวลงมาประมาณ 5.99 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำ ตลาดโลกแม้ว่าจะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมเป็นทิศทางขาขึ้นจากช่วงที่ผ่านมาแต่จะเห็นได้ว่าราคาทองคำวันนี้มีลักษณะของการขยับและปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในทิศทางที่ชะลอตัวลงแม้ว่าระหว่างวันราคาจะมีลักษณะของการดีดตัวขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าแต่ก็มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาในระดับที่ค่อนข้างสูงเช่นกัน ทั้งนี้ทองคำ ในช่วงเช้าวันนี้ราคามีลักษณะของการเคลื่อนไหวและมีการแกว่งตัวอยู่ในระดับต่ำสุดใกล้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำใกล้กับระดับต่ำสุดของวันนี้แสดงให้เห็นถึงแรงซื้อในตลาดทองคำที่ยังคงเบาบางลง ทองคำถูกแรงกดดันจากทิศทางของดอลลาร์สหรัฐที่มีทิศทางแข็งค่าขึ้นโดยดอลลาร์สหรัฐยังคงได้รับแรงกดดัน โดยดอลลาร์สหรัฐได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะตัวเลขตลาดแรงงานและตัวเลขเงินเฟ้อทางด้านการผลิตที่มีทิศทางสดใสเกินคาดขณะที่การเปิดเผยเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ในสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่อาจทำให้เกิดการระบาดในระลอก 2 ของเชื้อไวรัสโควิด -19 แม้ว่าประเด็นดังกล่าวจะกระตุ้นหรือหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ก็ไปหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐในทิศทางของสกุลเงินปลอดภัยได้รับความนิยมหรือมีทิศทางแข็งค่าขึ้นด้วยแนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้มีการถูกลดความน่าสนใจลงและนักลงทุนก็จะมีการโยกเม็ดเงินลงทุนไปลงทุนในดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยแทน อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากความผันผวนของทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐถูกเทขายออกมาโดยดาวโจนส์ร่วงลงประมาณ 7% หรือดิ่งลงประมาณ 1,086 จุดแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงการที่นักลงทุนยังมีการลดการถือครองสินทรัพย์เสี่ยงและลดขาย หุ้นในตลาด Wall Street ออกมาและมีการโยกเม็ดเงินลงทุนกลับเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นดอลลาร์สหรัฐเพิ่มเติม ในส่วนของการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ วันนี้กองทุนทองคำ SPDR Gold Trust มีการสะสมทองคำเพิ่ม 5.554 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 1,135.049 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าถือครองทองคำเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน ขณะที่ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกจากดาวโจนส์ร่วงลง 6.90% หรือเกือบ 7% ขณะที่ดัชนี S&P 500 ร่วงลง 5.89% และ NASDAQ ปรับตัวลดลง 5.27% แนวโน้มหรือความวิตกกังวลดังกล่าวมีทิศทางปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่เฟดมองถึงการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ โดยปรับลด GDP และเงินเฟ้อลง รวมทั้งมีการคาดการณ์ถึงจำนวนผู้ว่างงานที่อยู่ในระดับสูงขึ้น ขณะที่ความวิตกกังวลต่อจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในระลอกที่ 2 ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าว ถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนลดความวิตกกังวล ทำให้นักลงทุนเพิ่มความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐ และกลับเข้ามาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามในส่วนของ นายสตีเวน มานูชิน รัฐมนตรีคลังของสหรัฐยังคงออกมายืนยันว่าสหรัฐจะไม่สามารถปิดเศรษฐกิจได้แม้ว่าจะเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กลับมาเพิ่มขึ้นก็ตาม มองว่าการปิดเศรษฐกิจจะสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจทางด้านอื่นๆ แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นการออกมาเรียกความเชื่อมั่นต่อการเปิดเศรษฐกิจของสหรัฐว่า เพราะว่าการปิดเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวลง และอาจจะกลับไปส่งผลให้อัตราการว่างงาน และ ภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐซึมเศร้าหรือซบเซามากยิ่งขึ้น แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวสร้างแรงกดดันต่อทิศทางตลาดทองคำและเพิ่มความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในตลาดหุ้นของสหรัฐเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีความเสี่ยง เพราะว่าการที่ เศรษฐกิจสหรัฐเปิดขณะที่การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงมีการระบาดในระลอกที่ 2 แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวจะทำให้ สถานการณ์หรือทิศทาง ของการระบาดปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตา นอกจากนี้ในส่วนของตัวทองคำยังคงได้รับแรงกดดันอย่างชัดเจน จากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีทิศทางแข็งค่าขึ้น โดยดอลลาร์วันนี้แข็งค่าขึ้น 0.8% ขณะที่นักลงทุนเทขายสกุลเงินเสี่ยง แล้วกลับมาถือสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัยได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI รวมทั้งจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ที่มีทิศทางดีกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ รวมทั้งดอลลาร์ยังคงได้รับแรงหนุน จาก ทิศทางของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 2 ที่มีแนวโน้มหรือมีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้น แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้นักลงทุนถือครองดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเพิ่มเติม ซึ่งการกลับมาแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐทำให้ทองคำในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาอย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและทิศทางของราคาทองคำทั้งนี้จะเห็นได้ว่าในส่วนของราคาหรือแนวโน้มของราคาทองคำจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในทิศทางขาขึ้น แต่อย่างไรก็ตามราคามีลักษณะของ การปรับฐานและอ่อนตัวลงมาจนหลุดในส่วนของกรอบหรือทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นด้วยเช่นกัน ทางนี้อาจจะต้องจับตาบริเวณ 1,719 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากราคาทองคำไม่สามารถทรงตัวหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ อาจทำให้เกิดการพักฐานหรือการปรับฐานลงมา และจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกของราคาทองคำลดลง ซึ่งการที่ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับต่ำสุดของวันนี้ ทำให้มีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่ราคาจะปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา ในระยะสั้นอาจจับตาการฟื้นตัวหรือการดีดตัวขึ้นของทางราคาทองคำซึ่งหากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของตัวทองคำยังเป็นไปอย่างจำกัด โดยราคายังไม่ผ่านในส่วนของแนวต้านบริเวณ 1,739 ถึง 1,746 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาอาจเกิดการพักฐานหรือการปรับฐานลงมาจนหลุดแนวรับบริเวณ 1,719 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เช่นกัน ดังนั้นในส่วนของการเข้าซื้อควรรอปรับราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงมาทดสอบในส่วนของแนวรับดังกล่าว ขณะที่หากราคาทองคำมีการขยับและมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ยังไม่พ้นในส่วนของแนวต้านดังกล่าวยังคงเน้นการขายทำกำไรเพื่อรอการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง อย่างไรก็ตามหากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงไม่หลุดบริเวณแนวรับบริเวณ 1,706 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา ราคายังมีโอกาส rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น ทดสอบในส่วนของแนวต้านระดับดังกล่าว โดยประเมินว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกของราคาทองคำอาจจะลดลง แต่ราคาอาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในลักษณะของการ sideway หรือการแกว่งตัวออกในกรอบ เพื่อเป็นการสะสมกำลังหรือสร้างฐานของราคา ทั้งนี้อย่างไรก็ตาม หากราคาเกิดหลุดบริเวณ 1,706 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา จะทำให้แนวโน้มหรือการสร้างฐานของราคาทองคำเสียไป และราคาอาจจะมีการพักฐานหรือมีการปรับตัวลงต่อ ซึ่งจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคาทองคำเป็นลบมากขึ้น ราคามีโอกาสอ่อนตัวหรือปรับฐานลง ทดสอบหาแนวรับถัดไปบริเวณ 1,693 ถึง 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่ง 1680 เป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา หากราคาไม่สามารถยืนหรือทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้ ราคาอาจเกิด การอ่อนตัวลงมาหากรอบแนวรับด้านล่าง ซึ่งแนะนำให้นักลงทุนชะลอการเข้าซื้อหากหลุดบริเวณ 1,706 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และรอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา เพื่อเข้าซื้อที่แนวรับถัดไปบริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ